สวัสดีครับผมออฟโรดนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ 22 ปีใน 10 นะครับผมก็ครบรอบวันนี้ได้กลับมาอีกครั้งก็เพลงที่เพิ่งฟังกันไปนะครับเป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของผมเองชื่อเพลงว่าง่ายๆนะครับผมก็ถ้าใครได้ฟังวันนี้ก็ไปเปิดฟังกันย้อนหลังได้นะครับใน YouTube นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมพา partner ผมมาด้วย เขาแบบฉายาของเขาคือเสียงทรงพลังเป็นน้องมุ เป็นน้องมุนะครับผมเดี๋ยวขอเชิญน้องมุขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับ
โห พี่แต่งตัวมาเท่ขนาดนี้
โอ้โห
สวัสดีครับ โห มวลมหาประชาชนเยอะมากเลยครับ
จริง
ร้อนไหมครับผมเอาพัดลมมาขายข้างหน้านะครับ ตัวละ500ฮะ
โอ้โห
ตัวมาแล้วไม่ได้อะไรไง
อ๋อ
เอาของมาขายเลย
ก็ กลัวเขาเป็นลมใช่ไหมอากาศมันร้อน
จริงแต่ถ้าฉีดน้ำหอมเราคือหอมเลย
อ๋อ
ไทยอิน
วิก่อนไปน้ำหอมเดี๋ยวขายก่อนเราเล่นอะไรมาเพิ่งจบไปนะเรื่องอะไรนะ
เล่นเกม อ๋อ เรามีซีรีส์นะครับใครดูแล้วบ้างฮะเรื่องอะไรฮะ ปาฏิหาริย์รักร้อย เก่งมาก
เก่งมากจริงๆมีดูย้อนหลังนะครับผมก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
วัน ใหม่หนึ่งครับดูย้อนหลังได้ที่วัน เก่งว่ะเก่งมากตบมือให้ตัวเอง
เก่งมากเมื่อกี้ผมเปิดเพลงง่ายๆไปแล้วเขาบอกว่าเมื่อเจอคนที่ใช่ก็รักไม่ยากเลย แต่ว่าวันนี้
ครับ
ก็จะมีเพลงของพี่ต้าอู๋เหมือนกันเดี๋ยวขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ต้าอู๋ต่อเลยนะครับผม
ก็เป็นเพลงที่แบบว่า เพลงแอบรักนะฮะ คือไม่ค่อยเข้าใจความรู้สึกที่แอบรักนะฮะ เลยลองร้องแบบแอบรักดูอะไรเงี้ยฮะ มีใครแอบรักต้าห์อู๋ ออฟโรดบ้างไหมฮะ จริงหรือเปล่า แล้วพี่สื่อไม่รักผมเหรอครับ แล้วมีใครรักต้าห์อู๋ ออฟโรดบ้างไหมฮะ ขอบคุณนะครับก็ ฝากด้วยนะครับต้าห์อู๋ ออฟโรดนะครับก็ในงานวันสลัดจอก็จะมี roadmap ให้ทุกคนได้เห็นว่าในปีหน้า จะมีอะไรต่อไปนะครับก็ฝากซีรีส์ Century of Love ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ยังไม่หมดนะครับยังมีน้องบูมแล้วก็น้องสุดที่รักของผมนะวันนี้เขามีเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยขอเสียงให้น้องบูมหน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยว
เพลงมันเป็นอย่างนี้เพลงมันแบบว่า pattern มันต้องนิดนึง ใช่
ถ้าเขาเซ็กซี่ขนาดนี้แล้วที่เหลือโอกาสหน้าจะเซ็กซี่แบบเขาบ้างไหมคะซิงเกิลต่อไป
โอ้โห
ถอดหมดเลยแบบนี้อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
เพลงหน้าผมเพลงเศร้าครับ
อ๋อเศร้าก็ถอดได้นะร้องไห้ไปถอดไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหลืออะไร
รออยู่นะครับ
รอกันเลยไหมคะคุณแฟนรอไหม เห็นไหมเห็นไหม
เขาคือคนเดียวที่ได้ยินเพลงของผม
อ้าวแล้วผมอ่ะ
ไม่ คุณดูไม่ไหวหรอก
ฮะ
คุณดูไม่ไหวหรอก
ดูไม่ไหวเหรอ
ผมเอาให้คนดูเขาให้แอบดูของผมมา
มันเศร้ามากมันแบบฟังแล้วแบบว่าดีเลยอ่ะ
อ๋อมันดีเกิน
ปล่อยเมื่อไหร่คะกระซิบได้ไหมคะ
จริงๆผมล้อเล่นเรื่องที่พูดมาทั้งหมดผมล้อเล่นนะฮะทุกคนผมล้อเล่น
อ้าวไม่ได้นะคิดจริงไปแล้วนะว่าเพลงช้าถอดเสื้อนะ
เขาตั้งใจฟังมากเลย
ใช่ไงเขาคาดหวังไปแล้วใช่ไหมคะคาดหวังไปแล้วใช่ไหม เพลงช้าถอดเสื้อใช่ไหมเศร้าๆแล้วร้องไห้น้ำตาเปียกต้องถอดเสื้อเขาคาดหวัง
โอ้ตาย พี่แจมสบายดีไหมเป็นไง พอดีไม่ไม่มี
พี่มือว่าง
อ๋อ
พี่ไม่มีไมค์
เอานู่น
เอา
อ๋อไอ้น้องมาร์คไอ้น้องมาร์คเมื่อกี้สุดยอดมาก สุดยอดมาก
ในฐานะรุ่นพี่ที่ใหญ่สุดเป็นยังไงคะกับการแสดงของน้อง
โอ้โหน้องโคตรเก่งเลยฮะเนี่ยไอ้คนที่บอกว่าอ๋อถ้าผมปิ้นช่วยผมด้วยนะฮะ แล้วเสียงดูกรี๊ดไปเมื่อกี้ดิโอ้โหไปได้ไง
เกือบไม่รอดพี่
อันคำนั้นพี่ต้องพูด
ไม่แต่เราต้องชื่นชมนะเพราะว่าทุกคนตรงนี้ร้องสดหมดเลยนะคะในบรรยากาศแบบนี้อากาศแบบนี้เก่งมากๆเอาขอเสียงดังๆให้พวกเขาอีกทีนึงค่ะ
เราจะบอกว่าเราชอบมากเลยเวลาน้องๆทุกคนอยู่รวมกันตรงนี้ออนคือเราไม่ต้องทำอะไรน้องๆคุยกันเองได้เพลินมากแล้วเราอะยืนฟัง
คุยไปเรื่อย
เราชอบมากเราสบายเลยเรา happy
เราพิวมากเลยเรารู้สึกว่านี่นะนี่นะนี่นะทั้งหมดนี่นะทำตลกคาเฟ่นะกรี๊ดกันสนั่นแล้วเรายืนดูเราว่า
สบายมากก็จัดได้เลยครับผมพร้อมเสมอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาสิ
เป็นไงเพลงใหม่น้องผมเก่งไหมครับดีไหมครับ เก่งไหมครับ เซ็กซี่ไหมครับ
ถามไดมอนด์บ้างดีกว่าว่ารู้สึกยังไงคะที่เพื่อนๆพี่ๆรักขนาดนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่า ภูมิใจมากๆครับที่ได้เกิดมาเป็นไดมอนด์นะครับ ที่รักนะครับผม
เราเห็นแบบนี้อยากรู้ไดมอนด์นี่โดนพี่ๆแกล้งตลอดเลยหรือเปล่า
ผมว่าผมน่าจะแกล้งเขาครับ
จริงเหรอ
น่าจะแกล้ง
บนเวทีก็เลยเป็นเวลาเอาคืน
ใช่
อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วค่ะเอาท้ายที่สุดนี้เข้าใจว่าทุกคนเหนื่อยมากๆแล้วนะคะ อยู่กับเรามาตั้งนานแล้ว ฝากผลงานหน่อยว่าหลังจากนี้ติดตามแต่ละคนได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็พวกเราสองคนต้าห์อู๋ออฟโรดนะครับก็สามารถติดตามได้ทาง Open Label นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับผม Instagram เวยปัวหรือว่าจะเป็น X นะครับผมก็พวกเราก็จะมีคอนเทนต์ออนไลน์ออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนผลงานนะครับผมก็รอติดตามมีให้รับชมกันตลอดแน่นอนครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมก็อย่างไดมอนด์นะครับผมพรุ่งนี้นะครับผมก็กำลังจะปล่อยเพลงแล้วนะครับผมเพลงทีดีพาดานะครับตอน1 ทุ่มตรงนะครับผมสามารถรับชมได้ทาง One Music ครับผมแล้วก็ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ
ก็สำหรับผมนะฮะแจมนะครับ เพลงใหม่นะครับผมก็เมื่อกี้เพิ่งร้องไปนะครับเพลงอ่านแต่ไม่ตอบนะครับสามารถรับชมรับฟังกันได้ใน YouTube One Music นะครับแล้วก็ละคร ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งนะฮะเหมันตะวันรอนนะครับเร็วๆนี้เดี๋ยวได้รับชมกันแน่นอน แล้วก็กำลังถ่ายอยู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับชื่อเรื่องว่าเดือนจวนแสงนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับทางช่องวัน 31 นะครับ
ครับผมก็ผมชื่อบูมนะครับ ก็ ฝากเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้ด้วยนะครับ ที่ชื่อว่าทฤษฎี 11 เดือนนะครับ ก็อยู่ในช่อง YouTube ของ One Music นี่แหละครับ แล้วก็ถ้าใครอยากฟังเพลงก่อนหน้านี้ก็สามารถพิมพ์คำว่าบูมสหรัฐได้เลยนะครับ แล้วก็จะเจอเพลงที่ผมเคยร้องมานะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็จะมีเพลงที่ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
ค่ะ ขอเสียงดังให้กับห้าหนุ่มด้วยนะคะบูมไดมอนด์ต้าห์อู๋ออฟโรดแล้วก็แจมค่ะ
สวัสดีครับ
ให้ทุกคนได้ไปพักกันนะคะ
เพราะว่าทุกคนแบบว่าจัดเต็มมากๆเลย ใส่เต็มสุดพลัง
เหงื่อท่วมเลยนะคะแล้วใช้เวลาอยู่กับพวกเรานานมากเห็นหรือยังบอกหรือยังว่าการรอของทุกคนนั้นคุ้มค่า และแน่นอนเราก็มีของติดไม้ติดมือกลับไปอีกแล้ว
ใช่แล้วนะคะ กับขนมเพลโมนะคะ เรามีพร้อมมาแจกให้กับทุกคนด้วย มาเล่นเกมกันดีกว่า
พวกเราลองร้อยครับแต่อาจจะโตกับที่นี่มายาวนานเหลือเกินนะจ๊ะไม่แน่ใจว่าใครโตมากับพวกเราบ้างขอเสียงหน่อยครับ เจ้เจ้เจ้ วันนี้รักใครชอบ
ฉัน ไม่มีปิดใครจ้ามาโลกกลมๆเอ้ยโลกกลมๆสิจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลย รอดูนะ รักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังก็ใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงพูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจให้เธอ ตบมือกันนะครับสุดยอดมากว้าว มา ถ้าใครชอบแค่นี้ครับขอให้สมหวังแล้วกันนะครับวันนี้นะครับมีและทุกคนที่เรารักกันโอเครอบหนึ่ง one two รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไง พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจให้เธอ โอ้โห ข้างใจของฉัน ขอบคุณมากครับโลกตรงจะโตแค่ไหนอยากปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจให้เธอ ขอเสียงคนอยากมีความรักได้ไหมครับ ยอด โอ้โห ขอเดินข้างเธอเธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากและใจไม่เคยมีสุดยอดเราขอ หอมแก้มเธอ หวังว่าคงไม่ถืออะไรที่ต้องทำไปก็รักเธอจนล้นใจจะบอกว่ารักเธอรักเธอจะบอกชอบนะชอบเธอชอบเธอหัวใจฉันคิดยังไงให้รู้เลยมา รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร โลกตรงจะโตแค่ไหนอยากปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร โลกตรงจะโตแค่ไหนอยากปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจเก็บมันไว้ ไม่ได้เลยขอบคุณด้วยนะครับอยากเฉลยข้างใน ที่มี โปรดเธอนะ นานนะเธอคนดี ขอให้เธอยังได้แค่ โซโล่ วันนี้นะทุกคนน่าจะมีความสุขเพราะว่าเราเจอคนที่เรารักเราชอบกรี๊ดดังๆได้ไหมครับกรี๊ดให้กับคนที่เรารักได้ไหม สุดยอดแล้วสุดท้ายมา one two รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร โลกตรงจะโตแค่ไหนอยากปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจ